สำหรับ KartRider Rush Plus นะครับ เกมก็ได้เปิดมา 5 ปีกว่าละ ก็จะมาสรุปเลยนะครับในคลิปนี้ว่าในเกมตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยถ้าพูดถึงรถสายไอเทมที่ดีที่สุดในเกมนะครับ เราจะต้องมาตรงนี้เลย Lucky City ซึ่งตอนนี้นะครับรถสายไอเทมที่ดีที่สุดมี 2 คันนี้ครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นรถที่ซื้อในระบบเฟืองทอง ส่วนฝั่งขวาจะเป็นรถที่ซื้อในระบบ Starlight ก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไป มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยไอ้รถไฟเนี่ยจะราคา 5,200 แบตครับ ส่วนฝั่งขวา 4,800 แบต ก็ไปเลือกดูเอากันครับว่าชอบคันไหนนะ ดีทั้งคู่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ รถสาย speed ที่ดีที่สุดหรือว่ารถ meta เนี่ย เราจะมาดูตรง Kart Center นี้ครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นรถ Beetle ซึ่งการซื้อรถตรงนี้เราจะต้องซื้อทั้งรถแล้วก็ซื้อทั้งสปอยเลอร์ด้วยนะ ก็จะเป็นราคาทั้งหมด 1,800 แบต ซึ่งตรงนี้ผมได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไปดูได้นะ ก็ใครงบเหลือๆจัดได้เลยเป็นรถที่ดีที่สุดในเกมแต่ละซีซั่นนะตรงนี้ สิ่งที่สาย speed ขาดไม่ได้เลยคือสัตว์บินครับ ตอนนี้สัตว์บินที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้มันมี 2 ตัวที่สูสีกัน ตัวหนึ่งมาซื้อที่งานเลี้ยง ตัวหนึ่งซื้อที่ Lucky City ครับ 2 ตัวนี้ก็จะมีนี่เลยครับ Flying Cream Donut กับน้องลูกบอลนี่นะ skill เนี่ยแตกต่างกันนิดเดียวคล้ายๆกันเลยดีทั้งคู่ ไอตัวโดนัทเนี่ยราคา 1,490 บาท ซื้อตรงเลยหักตรงเลย ส่วนอีกตัวเนี่ยซื้อในระบบ Starlight 4,800 แบต สิ่งที่สายไอเทมขาดไม่ได้ก็คือสัตว์เลี้ยงครับ เพราะว่ามันจะช่วยบล็อกนู่นบล็อกนี่เต็มไปหมดนะ ตอนนี้ก็มี 2 ตัวที่ดีไม่แพ้กันเลย ตัวหนึ่งซื้อในงานเลี้ยง อีกตัวหนึ่งซื้อในร้านค้าครับ ก็จะมีน้องไอติมนะที่ซื้อในงานเลี้ยง ในราคาที่มันลดแล้วเนี่ยเหลือ 1,500 แบต ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยซื้อในร้านค้าเลย ซื้อได้เลย 2,400 แบต ก็ไปเลือกเอาครับ ดีทั้งคู่ ถ้าจะเข้ามาตรงนี้เพื่อเติมแบตตรงๆ โดยไม่ผ่านโปรโมชั่นเนี่ยอย่าครับแพงมาก ให้เราเติมแบตผ่านโปรโมชั่นที่เกมจัดมาให้ครับ ตอนนี้ก็จะมีตรงนี้เลยครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหมก็จะมีทั้งไอเทมพิเศษเนี่ยตรงกลางเป็นปีกอะไรข้างหลังไม่รู้เนี่ย ได้กุญแจ รถ meta ได้หิน Starlight อีก แล้วก็ได้แบตอีกมากมาย มาเติมตรงนี้ดีกว่าครับคุ้ม หรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ Mega Perk ก็คือแผนลงทุนรายเดือน ก็กดเติมทีเดียวแล้วก็รับแบตทุกวันทุกวันสะสมไปนี่จะคุ้มมาก แต่ว่าถ้ามันยังแพงอยู่ ก็แนะนำเติมนอกเกมครับ Rut Shop Gaming บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้านจดทะเบียนพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมให้เลือกเติมโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ร้านเปิดทุกวัน ทักปุ๊บเติมปั๊บ สนใจ inbox ทักเพจหรือ add ไลน์ได้เลย Rut Shop Gaming เกมก็จะมีรถของฟรีมาแจกให้ตลอดครับ ตอนนี้ก็จะมี 2 คัน นี่ตรงนี้เลย เป็นรถกระต่ายกับรถไฟ ซึ่งก็จะเป็นรถที่ดีที่สุดสำหรับสายฟรีตอนนี้นะ เป็นสำหรับสาย speed สาย item ก็อดใจรอสักหน่อย เดี๋ยวก็จะมีมาแจกอีก แล้วก็ถ้าสายฟรีเนี่ยขยันเล่นขยันทำกิจกรรมตลอดเนี่ย มันก็จะสามารถสะสมแบตสะสมหิน Starlight ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็จะมีเนี่ย boss fight เล่นยิงกันไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะสามารถสะสมหิน Starlight ได้ มีเล่นแรลลี่ก็สะสมแบตได้ครับ ก็คือเล่นจับเวลาให้ทันเวลาเนี่ย หรือว่าเป็นเล่น Space Time Race อันนี้ก็สะสมแบตได้เหมือนกันครับ หรือว่าจะเป็นตรงนี้ครับ Boom Hill Survival เล่นเนี่ยเล่นเดินไปเดินมากระโดดไปกระโดดมาก็สะสมได้เช่นเดียวกัน ขอแค่ขยันเล่น เกมก็จะมีทั้งผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าครับ บางคนเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งเคยมาเล่น หรือบางคนเลิกเล่นไปแล้วกลับมาเล่นใหม่ หรือบางคนก็เบื่อไม่เล่นเลย ก็จะวนเวียนกันไปครับ โดยรวมแล้วก็สนุกครับ ถ้าเรามากับเพื่อนมีเพื่อนเล่น แต่ถ้าเราแบบมาคนเดียวไม่มีเพื่อนก็อาจจะต้องมาหาเพื่อนเล่นหน่อยนะ แล้วผมมาดูการแข่ง 1-1 ระหว่างซีโตกับสเนอร์วี่ครับ มาแอบดูเงียบๆ มาดูลีลาฝีมือการขับของทั้งสองคนนี้กันครับ เป็นตัวตึงสาย speed ทั้งคู่เลยนะ แล้วทั้งสองใช้เป็นสัตว์บิน ไอ้น้อง Flying Cream Donut ทั้งคู่ครับ บอกแล้วของดี แล้วออกตัวไปครับ ซีโตออกตัวได้ดีกว่าครับ แรงกว่า แล้วสเนอร์วี่ตามหลัง ดูตูดมา slipstream สายสายสะบัดขวา แต่เหมือนจะไหลไม่สวยชนแง่งครับ โอ้อย่างนี้พลาดง่ายๆเลย แต่สัตว์บินช่วยไว้ครับรีได้อยู่ ในตัดเหลือเฟือครับ สัตว์บินช่วยไว้ เอาแล้วเสนอวี่ทำไมพลาดง่ายๆอย่างนี้นะครับ โอ้แย่เลยครับ อย่างนี้สงสัยจะเก่งไปหน่อย มาดูซีโตดีกว่า นี่ครับ ตรงนี้จะ burst charge สวยๆไหมฮะ โอ้เหมือนจะ cut charge พลาดนะครับ เมื่อกี้หลอดไม่ตัดให้ตรงนี้ยังไงครับ โอ้โหแล้ว burst jump มาอย่างสวยครับ นี่เทคนิคขั้นสูงนะ ถือว่าฝึกมาดีฮะสเนอร์วี่โอ้เหมือนจะพลาดเยอะไปหน่อยครับ ไปดูซีโตดีกว่า นี่โอ้ภาพแหลกซีโตเหมือนจะฝึกมาอย่างดีครับรู้สึกว่าวิ่งได้เนียบขึ้นเยอะครับ ไม่ได้ดูมานาน ตรงนี้ไหลสวยๆ โอ้ exit ตรงนี้เลยเหรอ นั่นไงว่าแล้วมันพลาดนะ เขาไม่ exit ตรงนี้กันครับแต่โดยรวมยังทำได้ดีครับสำหรับซีโต ถือว่าขับได้ดีมากเลยครับ เทคนิคฝึกมาอย่างดีตัวตึงสาย speed ตรงนี้ cut charge หน่อยไม่พลาดและรอบนี้ได้มาอีกหลอดนึง ตรงนี้จะ burst jump อีกทีไหม สวยครับ burst jump เอาแล้วไป drift เพิ่มตรงนี้จะช้าหน่อยครับ ไม่เอาครับ แต่ว่าโดยรวมสุดยอดครับซีโตเข้าไปเป็นที่หนึ่งอ๋อและตามมาด้วยสเนอร์วี่เนี่ยมาแอบดู <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้นะ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย อยากให้เกมพัฒนาอะไรตรงไหนลองคอมเมนต์มาเผื่อทีมงานมาเห็นทีมงานจะได้เอาไป feedback ให้ผู้พัฒนาต่อได้นะ โอเคครับ บ๊ายบายครับผม